สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับวันนี้ก็
อืม
พ่อของผมจะมาทำ เมนูอะไรให้คุณผู้ชมดูครับ
อ๋อเมนูนี่ต้ม ซุป ต้มซุปเนื้อนะครับต้มซุปเนื้อ
เนื้อมันฝรั่ง
เอ่อเนื้อมันฝรั่ง
ก็ผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเนี่ยพ่อผมอะจริงๆแล้วเป็นคนหลักเลยที่แบบทำกับข้าวให้ผมกินนะครับเวลาที่ผมซ้อมอะไรเงี้ยอาหารคลีนๆอะไรเงี้ย ก็วันนี้เป็นเมนูต้มซุปเนื้อมันฝรั่ง ซึ่งคลีนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วเนื้อเนี่ยเป็นส่วนไหนเอ่ยที่ไปซื้อมาที่ตลาด
เนื้อนี่จะเป็นส่วนแบบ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 ติดเอ่อมันน้อย
มันน้อย
เอ่อข้างข้างสะโพกหลังนะครับ
อ่าแต่อันเนี้ยก็คือแบบมันมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ
อืม อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่า แฟตจากธรรมชาติเนี่ยบางทีเราก็สำคัญนะแต่เห็นว่าจะเป็นเนื้อแดงทั้งหมด
ใช่ อ่า
แล้วทำไมป้าต้องเอา
อ่า
อ่าสับปะรดลงไป
อ๋อสับปะรดลงไปคล้ายๆแบบไม่ให้เนื้อมันเหนียวจะให้มันนุ่ม
อ๋อคือแบบโบราณเลยหมัก
อ่าใช่แบบโบราณหมัก
เพราะว่าเนื้อเราไม่ได้ซื้อเนื้อแบบออสเตรเลียเลยดีซื้อที่ต่ลาดเลยใช่ไหม
ใช ใช่ที่ตลาด
อ่าแล้วก็มีอะไรมั่งมันฝรั่ง
มีมันฝรั่ง
อันนี้ใบอะไรเนี่ย
มีขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
มีหัวหอม
อันนี้หอมแดงหรือว่าหอมหอมแดงนะครับอันนี้
ใช่ใช่หอมแดงหอมแดงครับ
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงก็มีซอส
ปรุงรส
เอ่อปรุงรสแล้วก็
อ่าซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวแล้วก็หอยซอสหอยเจนะครับ
ซอสเห็ดหอมใช่ไหม
เอ่อซอสเห็ดหอม
อ๋อก็คือผมอ่ะจะบีบพ่อผมว่า
เออ
น้ำตาลอ่ะอย่าใส่ส่วนพวกเครื่องปรุงพวกเนี้ยถ้าเกิดเราซ้อมหนักๆอ่ะมันมันมันก็โซเดียมอ่ะมันก็สำคัญไม่ต้องกลัวบวมโซเดียมถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่โอเวอร์มากนะครับก็คร่าวๆเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงมั่ง
ใช่ ครับ
แล้วป้าต้องหมักนานไหมอ่ะสับปะรด
เนี่ยก็ประมาณประมาณสองสามนาทีก็ได้ครับ
อ๋อไม่งั้นมันจะ มันจะแบบเปื่อยเว่อร์ๆเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่มันจะเปื่อยเวอร์มันจะเปื่อยเวอร์มันไม่มันแบบเวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วมันจะไม่นุ่มปากก็อย่างนี้ถ้าเปื่อยไปแล้วมันมันเปื่อยมากมันก็ไม่อร่อย
แล้วถ้าปะแล้วแล้วตอนเอาเราลงไปทำเนี่ยเราต้องเอาสับปะรดออกปะ
ต้อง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 สับปะรดออกครับ
อ๋อแค่หมักไว้
เนี่ยเนี่ยที่หมักไว้เฉยๆเนี่ยสับปะรดที่แบบเป็นเศษๆอย่างเงี้ยต้องเอาออกครับ
อ๋อ ก็คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่แบบว่าเนื้อเหนียวเงี้ยอันนี้ก็เป็นวิธีแบบโบราณนะ
เอาเอาแต่น้ำ อ่าโบราณโบราณ
ใช้แบบว่าคือพ่อผมอะเขาไปไปถามคนที่ร้านที่เป็นอิสลามใช่ไหมว่าทำไงให้เนื้อมันนุ่มเงี้ยก็ใช้สับปะรดเอา
ใช่ อืม ใช่
อันนี้ก็เดี๋ยวหมักไว้ก่อนนะครับสองถึงสามนาทีแล้วอันนี้ป้าต้มไว้น้ำเปล่าใช่ไหม
อ่าอ่า เอออ่าอ่าน้ำเปล่า
แล้วใส่อะไรลงไปเนี่ย
เออใส่พริกไทย ใส่พริกไทยลงไปหน่อยแล้วเกลือนิดนึงเกลือไม่ต้องเยอะ
อ๋อ อ่าเกลือเกลือปกติเลยใช่ป่ะ
เกลือเกลือเกลือปกติช้อนช้อนช้อนกาแฟครับช้อนกาแฟช้อนเล็กๆอ่ะ
อ่าก็คือรอให้มันเดือดก่อนใช่ไหม
อ่ารอให้มันเดือดก่อน
โอเค
อันนี้จะต้องเอาซีอิ๊วขาวนะครับ หมกหมักไปสักสักสักช้อนช้อนโต๊ะนึงเนี่ยช้อนเนี้ยอ่าใส่ช้อนอย่างนี้ไปครับเนี่ยแล้วก็เทลงไปแค่นี้แหละครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่าแค่นี้ครับ
แน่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  แต่ผม confirm แล้วนะสูตรเนี้ยถ้าเกิดใครลองไปทำอ่ะก็ตอนนี้ว่างๆใช่ไหมมันล็อกดาวน์อ่ะอร่อยแล้ว clean ด้วยมันสามารถกินได้หมดเลยหรือถ้าใครที่ไม่ทานเนื้อจะใช้เนื้อหมูแทนก็ได้ถ้าใช้เนื้อหมูก็ไม่ต้อง
ใช่ใช่
ไม่ต้องใช้สับปะรดหรอกเนาะเพราะเนื้อหมูมันก็นิ่มอยู่แล้ว
ครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเนื้อหมูไม่ต้อง
หรือใครจะใช้ไก่ก็ได้แต่ผมบอกเลยไก่มันจะ clean กว่าแคลอรี่ต่ำกว่าแต่
ครับครับ
รสชาติมันจะเหี้ยกว่าไก่มันมันมันร่วนอ่ะ
ครับ ใช่
อกไก่อะนะ
ใช่
เออหรือเมนูนี้เนี่ยใครเป็นมนุษย์ปกติเลยแบบว่าอยากทำอร่อยๆให้ลูกให้คนที่บ้านกินก็จะเป็นน่องไก่ก็ได้ใช้เนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้เลยนะครับแต่กุ้งผมไม่เคยนะแนะนำว่าเนื้อนี่แหละตามสูตรไปเลยง่ายๆ
กุ้งพอลูกเขาไม่เอา ไม่ทานครับ ไข่ไข่ก็ทานไม่ได้
กุ้งอ่ะจริงๆทานได้ กุ้งอ่ะจริงๆมันทานได้นะสำหรับใครที่แบบออกกำลังกายแล้วอยากสุขภาพดีอยากหุ่นดีแต่ผมแพ้ผมเลยกินไม่ได้ แค่นั้นเอง เพิ่งเพิ่งเพิ่งเอา
เรา เราก็ มาใส่ปรุงในนี้นะครับอย่าเพิ่งเอาเนื้อมาใส่ปรุงนี้ให้เดือดก่อน
กี่ช้อนครับ
ช้อนนึงก่อนพวกนี้ชิมได้
อืม อ๋อยังไม่ต้องเดือดใช่ไหมใส่ได้เลย
อ่าอ่าได้ได้ยังไม่ต้องเดือด เนี่ยพวกเนี้ย
ก็มีซีอิ๊วขาว
ได้ได้ครับอ่าซีอิ๊วขาวพวกปรุงรส
ซอสปรุงรส
อ่า เงี้ยครับปรุงรสสองช้อน
อ่า
อ่า
ก็คุณผู้ชมดูนะครับว่าหม้อประมาณเนี้ยจะประมาณใส่น้ำแค่ครึ่งเดียวพอ
เนื้อก็ประมาณประมาณ
สามร้อยกรัม
เอ่อประมาณนั้นแหละครับ
เนี่ยเนื้อสามร้อยกรัม
อ่า
อ่าดูใส่ซอสเห็ดหอมนะครับกี่ช้อน
เนี่ยเนี่ย ซอสเห็ดหอม ซอสเห็ดหอมช้อนเดียวพอ อ่า แค่นี้ครับ ให้มันเดือด รสเข้ม นี่อย่าลืมใบขึ้นช่ายนะครับตอนตอนนี้พวกนี้ปรุงไว้ตอนที่จะเสร็จ
สุดท้ายเลย
จะสุดท้ายพวกผักเนี่ย
อ่า
เอาไว้สุดท้ายทีนี้แล้วทีนี้เราจะเอาเนื้อกับมันนี่ลงไปก่อน
อ่าเพราะมันมันสุกยากใช่ไหม
เอาเนื้อใช่ใช่มันมันสุกยาก ทีนี้เราก็เคี่ยวพวกนี้มันจนได้ที่จนกระทั่งเราไปมาจิ้มดูมันว่าเออเปื่อยแล้ว
อ๋อคือใช้ใช้ช้อนเทสเอาจิ้มจิ้มแล้วมันนิ่มแล้ว
ใช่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 ลูก
โอเค
ถ้าคนที่ไม่ใช่คนโบราณคนสมัยใหม่เขาจะใส่ถ้วย อ่ามากินข้างนอกดูว่าสุกหรือไม่สุกแต่คนอย่างโบราณเนี่ยเขาจะจิ้มดูเขาจะรู้เลยกะเอา
อ๋อ กะเอา อ่า ก็นี่นะครับรอจนน้ำเดือดใช่ไหมป้า
เออ
แล้วก็สับปะรดอ่ะเอาออกไปแล้ว
ใช่
ก็จะใส่ลงไปแล้ว
อ่าแล้วใส่เนื้อลงไป ใส่เนื้อลงไปเลยครับ อ่า
แล้วนานไหม
อ่าใส่เนื้อลงไปสักพักนึงก่อน ประมาณสัก ห้านาที
ก็รอมันเดือดอ่ะอีกรอบนึง
อ่ารอให้มันเดือดรอบนึงแล้วก็มัน
อ๋อรอใส่เนื้อไปรอเดือดก่อนแล้วค่อยใส่มันอีกรอบนึง
เดี๋ยว ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอเค
อ่า
นี่นะครับพอเนื้อเริ่มเดือดก็จะใส่มันลงไปแล้ว แต่เนี้ยมันอ่ะพ่อผมเขาหั่นหนาหน่อย ผมว่ามันอร่อยกว่าแต่มันก็จะสุกยากหน่อย ได้ใส่มันลงไป ฝาเฝอไม่ต้องติดเลยไม่ต้องปิดเลยป่ะ
ครับปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยปล่อยไว้อย่างเงี้ยก่อน
อันนี้ก็นานหน่อยใช่ไหม
อ่าทีนี้ก็
จริงเนี่ยคุณผู้ชมใกล้เสร็จแล้วนะ
อ่า
ง่ายมากเลยเห็นป่ะผมว่าใครก็ทำได้ใช้กระทะไฟฟ้าอยู่ที่คอนโดก็ทำได้
ใกล้เสร็จ
เออแล้วเมนูเนี้ยเอาไปกินกับข้าว วิลลี่กูดเลย ลดน้ำหนักก็กินได้อ่าเพิ่มกล้ามเนื้อก็กินได้ใครอยากสุขภาพดีก็กินได้เนี่ยอาหารคลีนจริงมันก็คือประมาณเนี้ยมันแค่แบบ ไม่ใช่ต้องจืดต้องไม่อร่อยอะไรเงี้ยจำไว้นะครับการที่เราจะกินแล้วสุขภาพดีอ่ะเราคือต้องมีความสุขในการกินแล้วก็ต้องอร่อย แต่ถ้าเกิดคุณทำเองได้อะคุณก็จะกะปริมาณเครื่องปรุง เอ่อพวก จำนวนกรัมที่คุณจะกินต่อมื้อมันจะง่ายกว่า อ่ะปิดฝาปิดฝา
อ่าฝาปิดหน่อยเออเนี่ยให้มันละอุ
พักขั้นโฆษณาสักแป๊บนะคุณผู้ชมก็เหมือนเดิมนะครับวิตามิน Aloha เป็นวิตามินเม็ดฟู่ ยี่ห้อของผมเองนะครับทำโดยผมกับภรรยานะครับผลิตที่ประเทศเยอรมันนะครับในนี้เนี่ยก็จะมีแมกนีเซียมวิตามินซีมัลติวิตามินไบโอตินนะครับซึ่งแคลอรี่ศูนย์นะครับน้ำตาลก็ไม่มีเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆนะครับอยากให้ร่างกาย recovery ได้ไวหรือใครที่นอนหลับไม่ดีเนี่ยหรือ ทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะครับลองสั่งไปทานดูคุณจะรู้สึกได้เลยตั้งแต่เม็ดแรกที่คุณทานเข้าไปนะก็วิธีกินก็คือผสมน้ำแล้วก็ทานได้เลยนะครับรสสตรอเบอรี่อร่อยมากนะครับมีความซ่าด้วยทำให้สดชื่นนะครับหนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีสิบห้าเม็ดลองสั่งไปทานดูได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีโปรซื้อหกแถมหนึ่งนะครับแล้วก็ซื้อสิบแถมสองใครอยากจะซื้อไปฝากคนที่เรารักคนในครอบครัวได้หมดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้โรคระบาดมันร้ายแรงนะพวกวิตามินเนี่ยทางแพทย์เขาก็ได้บอกแล้วนะครับว่ามันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้จริงนะครับยังไงสั่งไปทานนะครับผมเดี๋ยวใส่ไลน์เอ้ยใส่ไลน์แอดข้างล่างไว้ให้
อ่าตอนนี้ก็มาดูนะครับเปิดฝาดูทีนี้เห็นไหมมันจะข้น
อ๋อพอเดือดคือมันจะพุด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 เงี้ย
อ่า อ่าใช่เนี่ยเห็นไหมมันก็จะ มันก็จะทีนี้เราก็จะมาค่อยๆมาดูมันว่ามันโอเคไหมอะไรไหม
นี่ยังไม่สุกเลยยังใสอยู่เลย
อ่ายัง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 ไม่สุกยังยังใสอยู่ อ่า ตอนนี้ก็จะชิมให้ดูแล้วนะครับว่า
คือใครที่เพิ่งทำใหม่ๆอ่ะหรือจะทำมานานแล้วก็ตามอ่ะ
อ่า อ่า
ต้องชิมนะครับไม่งั้นคุณจะไม่รู้เลยว่ามันเค็มไปหรือมันจืดไปแต่
อ่า รสมันเป็นยังไง
ที่พ่อกับแม่ผมสอนนะเวลาทำต้มจืดหรืออะไรที่เป็นอย่างเงี้ยอย่าให้มันเค็มเด็ดขาดเพราะมันจะแก้ยากถ้าเกิดจืดเราก็ยังเติมลงไปได้ถูกไหมแต่ถ้าเค็มนี่แม่งจบเลย
ใช่
เล่นมุกลวกปากไม่เอานะ <laughs> เห็นไหม
เนี่ยอย่างนี้โอเคละ
ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว
อ่า
ใช่เหรอ
โอเคละโอเคโอเค
ชัวร์นะ
โอเคโอเค นี่ก็ใส่หอมลงไปนะครับใส่หอมลงไปนะครับหอมแดงนะครับ
ย้ำนะครับว่าหอมแดง แล้วถ้าหมูใช้หัวหอมได้ไหมก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
แต่นี้มันจะหอมกว่า
ใช่อันนี้แต่จะหอมนั่นกว่าถ้าให้หัวใหญ่ก็จะอีกหอมอีกแบบหนึ่ง มันก็จะหอมไม่จัดอย่างนี้อันนี้หอมไทยเราจะหอมจัด มันจะโอเคมาก เออกลิ่นมันจะข้นเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราแบบ ถ้าเราแบบอุ่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมันจะแบบจะอร่อยมากมันจะ มันจะมันจะข้น
คือยิ่งอุ่นน่ะพวกไขอะไรในเนื้อมันก็จะออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าใช่ครับ เนี่ยครับ
แต่อันเนี้ยผมบอกเลยว่าน้ำซุปอ่ะไม่ได้ใช้แบบพวกผงชูรสหรืออะไรเลยหรือถ้าใครมีเวลาว่างก็ตุ๋นพวกใช้กระดูกใช้อะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่า
แต่ระวังนะเพื่อนผมที่มันเป็นเกาต์อ่ะมันเกาขึ้นเพราะว่าแม่งกินน้ำเคี่ยวกระดูกนี่แหละกระดูกเป็นข้อไงเรียบร้อยเกาแดกนะครับแต่กินคีนเนี่ยผมอันนี้เมนูนี้กินได้เป็นเกากินได้ โอ้สวยงามเลยผมบอกให้นะเมนูเมนูนะคุณผู้ชมโคตรอร่อยอร่อยจริงๆไม่ได้อวยกันเองนะ
สุดท้ายแล้วนะทีนี้ก็นี่ก็เรียกว่า ต้นขึ้นช่ายนะครับ
ใช่ป่ะตอนแรกไม่ได้พูดชื่อนี้นะ
อ่าต้นขึ้นช่ายครับเนี่ยขึ้นช่าย
ขึ้นใช่ อ่ะ
จะหอมมากครับใส่ลงไป
แล้วถ้าใครอยากใส่ต้นหอมอะไรแทนได้ไหม
อ่า อ่าได้ได้ได้ต้นหอมก็ได้ใครจะแล้วแต่ใครจะชอบผักอะไรครับ
อ๋อแต่ขึ้นช่ายมันจะกลิ่นดีกว่า
อ่าอ่าขึ้นช่ายมันจะกลิ่นดีกว่า อย่างเงี้ยครับมันจะหอมดีกว่า เนี่ยครับแค่นี้ก็โอเคละ
ต้องปิดฝาป่ะเนี่ย
เนี่ยอ่าปิดไปหน่อยนึง
อ่ะ
อย่าอย่าอย่าปิดหมดปิดให้มันพองหน่อย เนี่ยแค่นี้ครับว่าลูกก็ทานได้แล้วเนี่ย
มีสูตรด้วยอย่าปิดหมดด้วยนะ
แค่นี้อ่าลูกทานได้แล้วถ้าปิดหมดแล้วมันจะมันจะบูดมันจะเดือด ปุ๊บไปติดขอบหม้อู
ก็เดี๋ยวมาด หน้าตาตอนเสร็จนะครับเนี่ยคุณผู้ชมมันก็ง่ายมากเลยสมมติหนึ่งหม้อเนี่ยก็ทานได้ทั้งบ้านเลยหรือถ้าใครเป็นแบบว่า ทานทั้งวันก็ได้เผลอๆวันหนึ่งไม่หมดด้วยก็ทานอีกวันเอาไปทานออฟฟิศไปทานที่ทำงานได้หมดนะครับเนี่ยจำไว้อยากสุขภาพดีอยากรู้ว่าแคลอรี่อะไรเท่าไหร่ยังไงยังไงคุณค่าทางอาหารไงต้องทำกับข้าวกินเองนะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าถ้าเกิดเราไปซื้ออ่ะเขาใส่อะไรให้เรามั่ง แล้วเขาจะใช้แบบวัตถุดิบดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะที่สำคัญเลยซื้อกินน่ะแม่งแพงด้วย แล้วก็ไม่ได้แบบคุณภาพที่เราต้องการนะครับทำกินเองดีที่สุดใช่ไหม
ครับ ถ้าคุณ
นี่ก็ ทำกับข้าวกินเองออกกำลังกาย
ครับ
หกสิบแล้ว
หกสิบครับ
เออมีกล้ามไหมมีกล้ามไหม
มีครับมีมี ตามมีครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูว่าตอนจบ
มีมีมีครับมีมีครับมีครับกล้ามเอ
วันนี้ เออ
มีครับมี
เดี๋ยวมาดูว่าตอนจบเป็นยังไงนะครับผม ก็เมื่อกี้มีเทคนิคจากพ่อผมนะเขาบอกว่าพอเวลาทุกอย่างมันลงตัวแล้วอ่ะก็เบาไฟลงเพราะว่ามันเป็นการเคี่ยวหรือตุ๋นแล้ว
เห็นไหม อ่า อ่า ครับเนี่ยให้เดือดน้อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่เราจะเอาขนาดไหนเนี่ยเขาเรียกว่าตุ๋น
อ๋อเพราะว่าถ้าไฟแรงๆแม่งก็จะแบบปุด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 
ใช่ใช่มันพูดมันจะมันจะ
เนื้อแข็งอีกนั่นไง
เนื้อมันจะแข็งอีกอย่างเงี้ยครับมันจะมันจะโอ
แต่เขามีสูตรด้วยนะเวลาปิดหม้ออย่าปิดสนิท
ครับอย่าปิดสนิท
ปิดให้มันได้หายใจหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันล้น
อ่าปิดได้หายใจหน่อยมันมันล้น อ่าอย่างเงี้ยครับเราจะไปทำโน่นทำนี่ได้ครับปล่อยค่อย
แต่ถ้าใครที่เพิ่งทำแรกๆอย่าไปทำนู่นทำนี่นะ
ๆอ่า
เจ๊งผมบอกเลย
เจ๊งเจ๊ง
อยู่กับมันก่อนแล้วแบบทำให้ชินแล้วค่อยไปทำนู่นทำนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่หน้าตาแบบนี้เนื้อนุ่มๆนี่ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับเนี่ยหนึ่งมื้อ
อ่า อ่า
ก็ได้ครบเลยคาร์โบไฮเดรต อ่าโปรตีน fat จากเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็วิตามินจากผักนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณป้ามากๆนะครับที่มาสอน
ครับครับครับสวัสดีครับครับ
คุณผู้ชมนะครับว่าทำเมนูที่แบบผมกินตลอดเป็นยังไงนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้ผมกินตลอดนะครับ
ครับ
ก็สำหรับใครที่อยาก train ส่วนบุคคลนะครับหรือ train ออนไลน์ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะไม่เชื่อดูโชว์กล้ามอีกทีโชว์กล้ามอีกที นี่นะครับก็สามารถติดต่อมาเล่นได้นะครับที่ยิมของผมหรือว่าให้ผมดูแลเนี่ยเนี่ย Line at studio aloha นี่นะครับแล้วก็สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปมันดีนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยทุกวันจันทร์วันศุกร์เนี่ยคุณจะได้รับชมก่อนใครเลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับป้า
ครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย